วัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเคล็ดลับสุขภาพดีๆ กับการกดจุดมาอีกแล้วค่ะ กับวันละจุดค่ะ วันนี้เราจะมานวดกดจุดฝ่าเท้ากันนะคะ ซึ่งนะคะจุดนี้นะคะเหมาะกับใคร เหมาะสำหรับคนปวดน่องนะคะ และคนที่ยืนเป็นเวลานานนะคะ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ก่อนค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามาพูดกันเรื่องการปวดน่องนะคะ หลายๆคนนะคะ วิ่งหรือออกกำลังกายเคลื่อนไหวขาหรือยืนนานๆนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงเรานะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อน่องของเราเนี่ยทำงานหนัก และจะเกิดอาการปวดเมื่อยอยู่บ่อยค่ะ การนวดจุดฝ่าเท้าสามารถบรรเทาอาการปวดน่องได้ค่ะ โดยจุดนี้อยู่บริเวณไหนเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ สิ่งแรกนะคะ เราก็จะทาน้ำมันมวยนะคะ หรือน้ำมันมะพร้าวลงไป หรือน้ำมันมะกรูดนะ หรือน้ำมันมะกรูดสกัดเย็นลงไปในบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ จะอยู่บริเวณด้านนอกเท้า ตรงส่วนปลายของกระดูกสันเท้าของเท้าทั้งสอง ตรงส่วนปลายของกระดูกส้นเท้าของเท้าทั้งสองข้างนั่นเองค่ะ วิธีการเป็นอย่างไรค่ะ หลังจากเราลงน้ำมันเสร็จนะคะ ให้ใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะของเราเนี่ยค่อยๆวางจุดดังกล่าวค่ะออกแรงนวดแล้วคลาย นวดคลึงกันนะคะ วนเป็นลักษณะตามเข็มนาฬิกาค่ะ เราจะนวดบริเวณนี้นะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะรู้สึกว่าน่องนั้นนะคะ เพราะเส้นนี้นะคะเป็นเส้นที่ต่อกับบริเวณน่องได้นั่นเองค่ะ เป็นจุดสะท้อนนั่นเองค่ะกับน่องนะคะ เรานวดแล้วเส้นตรงนี้จะค่อยๆนะคะทำให้กล้ามเนื้อน่องนะคะ สร้างความยืดหยุ่นของน่องให้ดีนะคะ สร้างความยืดหยุ่นให้กับน่องได้เป็นอย่างดีค่ะ อาการปวดน่องนะคะ จะบรรเทาลง เมื่อบรรเทาลงเราสามารถหยุดนวดได้ค่ะ เราปวดทั้งสองข้างเราก็ทำสลับอีกข้างได้นะคะ วิธีการนี้นะคะสามารถทำได้ทุกครั้งที่เรารู้สึกปวดเมื่อยน่องนะคะ นุกเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เวลาเราปวดเมื่อยน่องเราไม่รู้จะทำอย่างไร วิธีนี้แหละเป็นวิธีง่ายที่สุดนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะสามารถทำได้นะคะ แค่กดและวนนะคะ บริเวณนี้นะคะ สามถึงห้า นาที เราดูนะคะ บางคนอาจจะถึง สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเมื่อยนานนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะ แค่นี้นะคะจะบรรเทาอาการปวดน่องได้แล้วค่ะ นุกหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีอาการปวดน่องทุกคนค่ะ ผู้หญิงอย่างเราๆเจอแน่นอนค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้นุกลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของนุกกดไลค์กันรัวๆเลยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ